ทรู มันนี่ ดึงลิซ่า blackpink แบรนด์แอมบาสเดอร์ขึ้นแท่นซูเปอร์แอปทางการเงิน นางสาวมนสินีนาคปนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วมบริษัทแอสเซนต์มันนี่จำกัด กล่าวว่า True Money พร้อมยกระดับแอปพลิเคชัน ด้วยจุดยืนในการเป็นซูเปอร์แอปทางการเงินที่ให้บริการครบที่สุด โดยได้ปรับให้เป็นมากกว่าแอปสำหรับจ่ายหรือโอน แต่เป็นแอปพลิเคชันทางการเงินที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของทุกคนในทุกวัน โดยปัจจุบันมีฐานผู้ใช้งานมากกว่า 27 ล้านคน และเป็นแอปทางการเงินที่เป็นที่รู้จักสูงสุดอันดับหนึ่ง โดยจากข้อมูลการศึกษาผู้ใช้งาน True Money พบว่านอกจากกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินแล้ว ยังมีคนอีกจำนวนมากที่มีบัญชีธนาคาร แต่ก็ประสบปัญหาและข้อจำกัดต่างๆ ทั้งความรู้ เวลา ทุนทรัพย์ อายุ ความยากในกระบวนการทำให้ไม่สามารถใช้เครื่องมือทางการเงินได้อย่างครบถ้วนและเต็มที่ True Money จึงจะทำให้สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายและครบครัน โดยการนำเสนอบริการใน 3 กลุ่มได้แก่ 1. บริการในกลุ่มใช้จ่าย ทั้งการจ่ายออนไลน์ออฟไลน์ ซึ่งมีบริการชำระหน้าร้าน ที่ผู้ใช้สามารถสแกนจ่ายได้ 7 ล้านจุดทั่วประเทศ รวมทั้งโอนเงิน ใช้จ่ายต่างประเทศ และวงเงินใช้ก่อน จ่ายทีหลัง 2. บริการในกลุ่มการเงินไม่ว่าจะเป็นบริการด้านการออม ลงทุนประกัน และสิทธิประโยชน์หลากหลาย และ 3. บริการสนับสนุนธุรกิจ ซึ่งจะมีบริการสนับสนุน SME และผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ระบบสมาชิก และฟีเจอร์โปรโมทร้านค้าเป็นต้น โดยนางสาวณัฐวดีแซ่เอี้ย ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และนวัตกรรมทางธุรกิจ บริษัททรูมันนี่จำกัด และรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเซนต์เวลจำกัดกล่าวว่า เพื่อสื่อสารกับผู้บริโภคทุกกลุ่มเป้าหมายทั่วประเทศ ล่าสุด True Money ได้ดึงศิลปิน K-POP ระดับโลก ลิซ่าและลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่า blackpink มาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เพื่อร่วมถ่ายทอดจุดยืนของแบรนด์ผ่านภาพยนตร์โฆษณา True Money เป็นไปได้ได้ทุกคน พร้อมเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ